ใช่ไหมคะพอเราได้คำอธิบายรายวิชามาปุ๊บเนี่ย เราต้องมาวิเคราะห์คำอธิบายรายวิชาว่าเนื้อหานี้ ที่เขาเขียนว่าเนื้อหาเนี้ยเรียนทั้งหมด10 ชั่วโมง เราจะต้องเอา10 ชั่วโมงนี้มาวิเคราะห์เนื้อหาว่า10 ชั่วโมงที่ของเนื้อหาเนี้ยเราจะ ออกแบบการเรียนรู้อย่างไร ออกแบบการเรียนรู้วิชาไหนเนื้อหาไหนเราจะควบคุมเนื้อหาไหนที่เราจะใช้รูปแบบการเรียนแบบอื่น พอเราวิเคราะห์เสร็จปุ๊บแล้วแยกมันก็จะครบ120 ชั่วโมง อันนี้คือรายวิชานะ แล้วก็วิเคราะห์จุดประสงค์รายวิชาวิเคราะห์สาระการเรียนรู้นะครับ วิเคราะห์การจัดกระบวนการเรียนรู้วิเคราะห์การจัดกระบวนการเรียนรู้หมายถึงว่าเนื้อหาเนี้ย เมื่อเราวิเคราะห์แล้วว่ายากง่ายปานกลางอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็จะมาออกแบบการเรียนรู้ในการจัดกระบวนการรู้ว่าตรงนี้ควบคุมตรงนี้กรตนี้โครงงานตรงนี้เรียนรู้จากเรียนรู้ก็ขึ้นอยู่กับ สถานศึกษาจะออกแบบ แล้ววิเคราะห์การประเมินผลวัดผลประเมินผลการวัดผลประเมินผลให้เรายึดว่า60 ชั่วโมง60 คะแนนของระหว่างภาคเนี่ยเราวัดอะไร เพื่อจะตอบโจทย์เรื่องของการวัดผลแต่ละวิชาแล้วก็จะได้ผลการเรียน ของแต่ละวิชาที่60 คะแนนเนี่ยระหว่างภาค นะครับแล้วก็วิเคราะห์แหล่งเรียนรู้หรือสื่อต่างๆนะครับ สาระแผนเนี่ยจะประกอบด้วยสาระสำคัญนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้สาระการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนรู้นะครับสื่ออุปกรณ์วัดผลประเมินผลแล้วก็บันทึกหลังการจัดการเรียนรู้หรือว่าบันทึกหลังการจัดการเรียนการสอน บันทึกหลังการจัดการเรียนการสอนเนี่ยตอบโจทย์อะไรเราได้บ้าง ตอบโจทย์ว่าการสอนครั้งนี้มันเจอปัญหาอะไร เราแก้ไขปัญหายังไงแล้วข้อเสนอแนะอยากให้ทำอะไรตรงนี้มันเป็นที่มาที่ไปของที่ครูจะต้องไปตอบโจทย์เรื่องของคุณภาพการจัดการศึกษาตามมาตรฐานก็คือวิจัยแก้ไขปัญหาในชั้นเรียน นะครับตรงนี้มันจะเป็นถ้าถามว่าทำไมถึงทำเรื่องนี้ล่ะ สภาพปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วหลักฐานร่องรอยที่ครูเห็นว่ามันเป็นปัญหาอยู่ตรงไหน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเราได้ หรือตัวนี้ตอบอะไรได้อีกตอบเรื่องของ ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน พอฉันสอนเด็กคนนี้ไม่เข้าใจฉันแก้ปัญหาและดูแลเด็กคนนี้อย่างไร ก็ตอบโจทย์เรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนได้ นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับว่าเราจะได้เข้าใจง่ายก็คือแผนก็ทำแค่นี้แหละ นะ เนี่ยเราต้องรู้เรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้ระดับ ตรงนี้คือมาตรฐานการเรียนรู้ระดับของภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ จะต้องรู้เรื่องเหล่านี้ พอเรารู้ดูคำอธิบายรายวิชาแล้ว สิ่งที่ เราจะต้องทำก็คือรู้ว่านี่คือคำอธิบายรายวิชาของวิชาภาษาไทยนะ ระดับม.ต้นนะ เขาก็จะบอกว่าตัวชี้วัดในแต่ละหัวเรื่อง นะครับ ตัวชี้วัดเนี่ย ตอบอะไรสำหรับเรา ตัวชี้วัดคือตัวที่จะต้อง เวลาที่เราทำ ผังการออกข้อสอบ เขาก็จะเอามาจากตัวชี้วัดว่าถ้า รู้ก็คือ บอกก็คือเรื่องของความรู้อธิบายกับเรื่องอะไรเนี่ยก็คือมาจากตัวชี้วัดที่เรามีผังการออกข้อสอบนะครับเขาก็จะดูจากตัวนี้ แล้วก็เมื่อเรารู้ว่าคำอธิบายรายวิชาเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ เรื่องนี้2นะ เรื่องนี้2นะ เรื่องนี้4นะ ก็ครบ160ชั่วโมง พอครบ160ชั่วโมงเสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะทำแผนรายวิชา เราจะต้องมาวิเคราะห์ เนื้อหาวิเคราะห์คำอธิบายรายวิชาว่าเรื่องสรุปใจความจับประเด็นสำคัญเรื่องของการฟังดูเนี่ย2ชั่วโมงเนี่ย วิเคราะห์แล้วมันไม่น่ายาก เราก็ออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบพบกลุ่ม บางอันก็เรียนรู้ด้วยตนเอง บางอันก็จะแล้วแต่สถานศึกษาจะวิเคราะห์แต่ตัวอย่างที่เขา ให้ดูเพียง2อัน คราวนี้ ตรงนี้มีความสำคัญอย่างไร เมื่อเราทำแผนรายวิชาแล้ว เราจะต้องเอาแผนรายวิชาตัวนี้ ไปทำแผนพบกลุ่มใช่ไหมครับ แต่ละสัปดาห์แต่ละภาคเรียนใช่ไหมครับ ตัว